ดีครับท่านผู้ชมสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 15 เดือนตุลาคมนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ตรงข้ามกับวังสวนจิตรลดานะครับแล้วก็นี่ครับฝั่งขวามือของผมตรงนี้ก็คือเป็น ลานอนุสาวรีย์นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันดีแล้วก็เป็นวันโชคดีของผมมากๆครับเพราะว่า ในส่วนของอนุสาวรีย์นี่ครับในส่วนอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่9นี่ครับปกตินะครับเขาจะไม่เปิดให้กับประชาชนนะครับเขาได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ แต่ ในเดือนนี้สัปดาห์นี้นะครับ แค่ 3 วันนะครับ จะเปิดให้บริการกับประชาชนทั่วไปได้มาสักการะได้มา กราบไหว้นะครับ อนุสาวรีย์รูปปั้นของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วครับ สาเหตุที่ทาง อุทยานตรงนี้ครับเปิดให้กับประชาชน เพราะว่า วันที่ 13 14 15นี่ครับเป็นวันครบรอบนะครับ วันสวรรคตนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราครับ ก็เลยนี่ครับเป็นโอกาสดีก็คือ ให้กับประชาชนทั่วไปนี่ครับมา ถ่ายรูปมาเยี่ยมชมแล้วก็มาสักการะครับ ก็ไปดูด้วยกันข้างในครับว่าในส่วนของอุทยานตรงนี้ครับ เขา ทำปรับพื้นที่แล้วก็ก่อสร้างเสร็จ 100%หรือยังครับ
10ก็มาเปิดทำพิธีอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เลยวันที่14 15มันปิดเสาร์อาทิตย์เขาเลยเปิดให้ประชาชนมาสักการะ
ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะได้มา
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้จะปิดถึง3
ครับ
ทุ่มอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะปิดอีกทีหนึ่งค่ะ
เหรอครับ
แล้วไม่แน่ใจว่าธันวานี้วันที่ 5ธันวาจะเปิดหรือเปล่า
ปีหน้าค่อยเจอกันอีกทีปีละ 3 วัน
โอ้ถ้าใคร
ถ้าไม่เปิดก็จะไปอีกทีหนึ่ง 13ธันตุลาค่ะ
ถ้า ถ้าใครจะมาก็ต้องรอปีหน้าเลย
ใช่ต้องรออีกทีในวันที่5ธันวาดูก่อน
อ๋อวันที่ 5อาจจะ
อาจจะ
เพราะว่า ตรงนี้ก็คือยังไม่แล้วเสร็จ 100%ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะอีกเยอะค่ะ
พื้นที่ประมาณ259ไร่
ไม่ค่ะ279ไร่
279ไร่อ๋อเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีไหนครับพี่ทราบไหมครับ
แต่เขาเริ่มก่อสร้างเมื่อปีที่แล้วค่ะที่ข้างนอกที่เอาท่านมาประทับ มาตั้งอะค่ะ
อืม
ตรงข้างหลังเนี่ยค่ะก็ให้จิตอาสามาปลูกต้นไม้ต้นใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
กว้างมากเลยค่ะตรงนั้นจะมีสระน้ำมีอะไรค่ะ
กว้างใช่ไหม สามารถเราต้องเดินจากขวามือเดินไปแล้วก็ลงซ้ายมือใช่ไหมครับ
คือตอนนี้ค่ะก็ให้เดินขวามือแล้วก็แค่ตรงนี้เองค่ะ
โอเค
พื้นที่แค่นี้เองข้างหลังเขาไม่ให้ใช่ค่ะเพราะว่าตรงนั้นมันดินแฉะหรืออะไรกลัวมีคนตกลงไปอะค่ะ
ครับ ครับ อืมโอเคขอบคุณมากครับพี่
ได้ค่ะ
อันนี้เก้าอี้เข็นนี่คือบริการคนพิการคน
บริการประชาชนที่อันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ โอเคท่านผู้ชมก็จะมีนี่ครับเป็นอาสานะครับเป็นจิตอาสาพระราชทานนี่ครับคอยบริการครับให้กับประชาชนทั่วไปครับคือจริงๆอ่ะ อนุสาวรีย์ของรัชกาลที่9นะครับจะเปิด วันที่13เพราะว่าวันที่13ตุลาเป็นวันครบรอบวันสวรรคตของท่านนะครับแล้วก็พอดีตรงกับเสาร์อาทิตย์เขาก็เปิดขยายอีก2วันเลยครับให้ประชาชนทั่วไปได้มาเยี่ยมชมนี่ครับอย่างที่พี่เขาเรียนบอกนะครับว่าพื้นที่ของนี่ครับเป็นสนามม้านางเลิ้งเก่านี่ครับนี่ครับคือสนามม้านางเลิ้งนะครับจำนวนทั้งสิ้นก็คือ279ไร่ครับกว้างมากการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่เป็นพื้นที่แบบมันชื้นแฉะนะครับก็ยังไม่ได้แล้วเสร็จครับแต่ว่าโดยรวมครับสวยงามมากนะครับทุกคน ก็ถ้าใครจะมานะครับ ก็ต้องรอติดตามผมไม่แน่ใจนะครับอย่างที่พี่เขาบอกว่าวันที่5ธันวานะครับ วันที่5ธันวามหาราชนะครับ อาจจะนะครับไม่แน่ใจว่าจะเปิดให้กับบริการกับคนทั่วไปหรือเปล่า แต่วันนี้ผมโชคดีมากแล้วก็เป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับทุกคนเป็นบุญของตัวเองนะครับได้มาเที่ยวชมนะครับในส่วนของ อนุสาวรีย์นะครับของในหลวงรัชกาลที่9เรานี้ครับ ผมจะให้ดูภาพบริเวณนะอันนี้คือด้านหน้านะครับนี่ครับตรงข้ามของ ลานอนุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่9ก็จะเป็นวังสวนจิตรลดาเก่านะครับนี่ครับก็ท่านเคยประทับที่นี่นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับทุกคน วันอาทิตย์วันนี้อากาศดีมากฝนไม่ตกแล้วก็ครึ้มๆฮะอากาศดี ก็การก่อสร้างเขาบอกว่าเขาเพิ่งจะเริ่มก่อสร้างเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับจริงจังนะครับแล้วก็นี่ครับต้นไม้พวกนี้ก็เป็นต้นไม้ที่เอามาปลูกใหม่ฮะ สวยแล้วก็ดูยิ่งใหญ่มากครับนี่ฮะ ผมว่านะครับ แม้แต่คนกรุงเทพเองนะครับบางคนก็ไม่รู้นะครับว่าวันนี้นะครับ3วันนี้ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเขาเปิด ให้กับ ประชาชนทั่วไปครับได้มาเที่ยวชมครับนี่ครับส่วนน้อยนะครับคือวันนี้ผมมาเที่ยวงานนะครับงาน บุญทางเหนือครับที่วัดเบญครับแล้วก็ผมผ่านมาผมก็เลยถือโอกาสนี้ครับมาเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศของอนุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับมาให้ได้ดูกันครับทุกคนนี่ฮะ ผู้ชมต้นไม้ที่ปลูกนี่ครับเป็นต้นนนทรีนะครับนี่ครับต้นนนทรีก็ คุณสมบัติของมันนะครับทุกคนก็คือเป็นไม้เนื้อแข็งครับนี่ครับก็สามารถทำเฟอร์นิเจอร์ได้แต่ว่าที่สำคัญนะครับดอกของมันครับจะออก สีเหลืองอ่อนครับแล้วก็กลิ่นหอมมากนะครับ นี่ครับเป็นต้นไม้ที่ประดับที่ในส่วนของอุทยานรัชกาลที่9นี่ครับแล้วก็ถัดไปข้างในโซนนั้นก็จะเป็นต้นคูนครับหรือว่าต้นราชพฤกษ์นี่ครับ ชมนี่ครับก็คือเจ้าหน้าที่ครับเขาจะ มีดอกกุหลาบนะครับ ให้กับประชาชนนะครับที่มากราบไหว้สักการะนะครับอนุสาวรีย์ท่านนะครับนี่ฮะทุกคนนี่ฮะ เป็นดอกกุหลาบสีขาวนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ โอ้รู้สึกเป็นเกียรติตื่นเต้นจังเลยครับขนลุกเลยนะครับจริงๆท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับกองอำนวยการของอุทยานนะครับสวนอนุสาวรีย์ของในหลวงนะครับก็จะมอบดอกกุหลาบนะครับให้สำหรับประชาชนทุกคนนะครับนำไป กราบไหว้นะครับสักการะครับนี่ครับอนุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่9แล้วครับทุกคนนี่ครับ ให้ดูความสวยงามครับท่านผู้ชมทุกคนให้ดูความสวยงามของ การจัดสวนนะครับในอนุสาวรีย์นะครับสวยงามจริงเลยครับประดับดอกดาวเรืองนะครับทุกคนแล้วหญ้าเขียวขจีมากว้าว ทุกคนเห็นไหมครับ พื้นที่เยอะจริงๆครับพื้นที่ของสนามม้านางเลิ้งทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนี่ครับนี่ครับก็200กว่าไร่เลยครับใหญ่มากนี่ครับ รอลุ้นดูครับว่าหลังจากที่เขาก่อสร้างเสร็จนะครับมันจะมีความสวยงามแล้วก็มีอะไรที่แบบ น่าสนใจมากแค่ไหนครับ ท่านผู้ชมครับถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับขอนะครับอย่าแต่งตัวที่ไม่สุภาพนะครับขอให้แต่งกายด้วยสุภาพครับเป็นพวกเสื้อแขนกุดแขนสั้นนะครับก็อย่าเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยก็คือเราก็ให้เกียรติครับในหลวงของเราครับทุกคน ชม ดอกไม้นะครับที่เรามอบถวายสักการะแก่ในหลวงนะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จะนำกลับไปยังที่เดิมแล้วก็ แจกจ่ายให้กับประชาชน ผู้ที่เดินทางมาใหม่ครับทุกคนเห็นไหมครับ จะให้ดูนะครับผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับก็นี่ครับส่วนมากก็จะใส่เสื้อสีเหลืองนะครับเนี่ยเป็นสีประจำ ของพระองค์ท่านครับทุกคนเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับนี่ครับดอกไม้ดอกกุหลาบสีขาวนะครับ ที่นี่คือไม่ต้องเสียตังค์นะครับเรา สามารถรับได้จากเจ้าหน้าที่นะครับก่อนที่เข้ามายังลานอนุสาวรีย์ของในหลวงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูรอบๆบริเวณนะครับนี่ครับ พวกดอกไม้ต่างๆนี้ก็จะเป็นดอกไม้จากในส่วนของ สำนักต่างๆของบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างๆสำนักนายกรัฐมนตรีครับของส่วนราชการต่างๆนี่ครับที่มาแสดงความเคารพแล้วก็สักการะองค์ท่านครับเห็นไหมครับทุกคนโอ้โฮเยอะมากแล้วก็ดอกไม้แต่ละสีนี่คือส่วนมากก็จะเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาเดินดูรอบๆอนุสาวรีย์พระองค์ท่านนะครับ ทุกคนนี่ครับ คืองาน พิธีนะครับก็น่าจะ ตั้งแต่วันที่ 13 นะครับ วันศุกร์นะครับนี่ครับเนี่ย แต่วันนี้นะครับวันอาทิตย์ก็เขาก็เปิดกับให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ มาสักการะมากราบไหว้พระองค์ท่านได้ครับ เห็นไหมทุกคน สวยงามมากเลยนะครับ ดอกไม้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีประจำ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ รอบๆบริเวณนี้เห็นไหมครับก็จะมีเป็นน้ำนี่ครับนะครับเป็นสระน้ำนี่ครับสวยงามจริงๆเลยครับนี่ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะทุกคนถ้าแล้วเสร็จนี้คงจะสวยงามมากเลย เดี๋ยวหลังจากรอบๆบริเวณตรงนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ เดินดูรอบบริเวณด้วยครับเนี่ย อีกโซนหนึ่งของ ตัวอนุสาวรีย์นะครับ ท่านผู้ชมอีกบริเวณด้านหลังของอนุสาวรีย์ท่านนะครับนี่ครับการก่อสร้างการตกแต่งก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ทุกคนเห็นกองดินไหมครับนี่ครับ อันนี้คือส่วนของสนามม้านางเลิ้งเก่านะครับ ทุกคนนี่ครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควรครับ เพราะว่า พื้นที่ของตัวอนุสาวรีย์นี่ครับค่อนข้างที่จะใหญ่โตนะมากทุกคนครับ279 ไร่ครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆบริเวณนะครับ นี่ครับ ผมคิดว่าถ้าการก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ เขาก็น่าจะเปิดนะครับ ให้กับ ประชาชนทั่วไปครับ ได้เข้ามาสักการะแล้วก็เยี่ยมชมนะครับ น่าจะทุกวันนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ก็อย่างที่ผม เรียนไปครับคือการ เปิดให้บริการก็เฉพาะในช่วงโอกาสสำคัญครับนี่ครับอย่างวันที่ 13 ตุลานี่ครับเป็นวันครบรอบวันสวรรคตขององค์ท่านนะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็วันที่ 5 ธันวามหาราชครับทุกคนนี่เขาจะเปิดอีกรอบนึงครับ ไหนๆวันนี้ครับก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆครับ ซึ่งจะหายากมากที่จะได้เข้ามาข้างในตรงนี้ครับ ผมก็จะนำเสนอนะครับ ของในส่วนของอุทยานนี้ครับร.9นี่ครับในหลวงรัชกาลที่9นี่ครับทุกส่วนเลยครับว่ามีอะไรคืบหน้าบ้าง เห็นไหมครับตรงนี้นี่ครับนี่ครับ ฝั่งที่ติดกับวัดเบญจมบพิตรนี่ครับเห็นไหมครับก็ กำลังปรับพื้นที่ครับนี่ครับน่าจะเป็นทำเป็นโซนของทะเลสาบหรือว่าแม่น้ำครับทุกคนเห็นไหมฮะ โอ้ถ้าทำเสร็จแล้วผมคิดว่าจะสวยงามมากๆเลยครับทุกคนเห็นไหมฮะ รอบตรงนี้นี่ครับโซนนี้ก็เสร็จแล้วมีปะรำพิธีแล้วก็นี่ครับมีอนุสาวรีย์องค์ท่านนี่ครับเห็นไหมทุกคนนี่ครับ นี่ครับจะเป็นทางเดินนี่ครับยกระดับขึ้นมาเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ ก็ดีนะครับมันจะได้ไม่ต้องไปเหยียบย่ำถ้าเกิดว่าเขาปลูกหญ้าขึ้นมาปลูกต้นไม้นี้ขึ้นมานะครับเขาก็จะกันโซนนะครับให้เป็นทางเดินนะครับไม่ได้ไป อยู่ในส่วนของที่ต้องไปเหยียบย่ำต้นไม้ครับนี่ฮะ โหยิ่งใหญ่มากเลยทุกคนเห็นไหมครับ อากาศเย็นสบายมากครับทุกคนนี่ครับโอ้ผมรอลุ้นครับรอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จครับผมจะได้มาเดินเที่ยวอีกทีหนึ่งครับ คนนี้ครับ ฝั่งโน้นนะครับฝั่งริมขอบตรงโน้นนะครับที่อยู่แถวรัฐสภาตรงนั้นนะครับก็จะเป็น ที่จอดรถสำหรับประชาชนที่ใช้รถส่วนตัวเข้ามานะครับก็จะสามารถจอดตรงนั้นได้แล้วก็เดินเข้ามาครับไม่ไกลครับทุกคนนี่ครับ เนี่ยครับตรงโซนนี้ผมว่าเขาน่าจะทำเป็นมุมแบบทะเลสาบนะครับนี่ครับ ปลูกต้นหญ้าปลูกหญ้าแล้วก็ปลูกไม้นะครับเพื่อความเป็นร่มเงานะครับผมแล้วก็ น่าจะแบบว่าให้คนเนี่ยครับออกมาออกกำลังกายมาเดินเล่นนี่ครับพักผ่อนนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นสะพานข้ามเห็นไหมทุกคนนี่ครับ ผู้คนก็ยังทยอยมาเรื่อยๆนะทุกคนเลยครับนี่ครับตอนนี้เป็นเวลาสักบ่าย 3 โมงแล้วครับทุกคนนี่ฮะ ทางเข้าด้านหน้านะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็จะมีห้องน้ำนะครับทั้งซ้ายมือและขวามือครับเห็นไหมครับนี่ครับทุกคน แล้วก็ดูสะอาดมากครับนี่ฮะ ตรงนี้นะครับในเป็นส่วนของในที่จะไปยังพญาไทหรือว่าแถว เพชรบุรีครับถนนเพชรบุรีนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับทุกคนนี่ครับ เห็นไหมครับก็ยังมีกองดินแล้วก็มี รถแล้วก็มีคนงานกำลังปรับพื้นที่อยู่ครับนี่ครับ น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับนี่ครับ แต่คิดว่าถ้าเสร็จแล้วจะเป็นลานอนุสาวรีย์ที่สวยงามแห่งหนึ่งของบ้านเราเลยครับ อันนี้คือห้องน้ำนะครับนี่ครับก็จะมีทั้งฝั่งขวามือที่ไป ทางวัดเบญจมบพิตรแล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับเนี่ยท่านผู้ชม มีห้องน้ำคนพิการครับ ห้องน้ำชายหญิงแยกกันนี่ครับเป็นสัดส่วนเลยครับสวยงามมากเลย นะครับเห็นวิวของกรุงเทพมหานครนะครับสวยงามมากฝั่งนี้ฮะ นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาชมนะครับอนุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งถือว่าเป็นโอกาสสำคัญและก็โอกาสดีๆของผมมากครับที่ได้มาเข้ามาชมข้างในครับบริเวณข้างในครับนี่ฮะทุกคนสวยงามจริงๆเลยก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็หวังว่าคงได้ประโยชน์ได้สาระนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ